มีถามกันมาเยอะครับว่าใช้สบู่แล้วเป็นยังไงบ้างบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้ผมนั่งทำงานตั้งแต่เช้าประชุมไม่รู้กี่รอบแล้ว หน้าดำคร่ำเครียดเดี๋ยวเราเข้าไปห้องน้ำ ดูว่าการใช้สบู่ครั้งแรกคือไม่ใช่ครั้งแรกคือหลังจากตอนเที่ยงเราเหนื่อยละทำงานหน้าโทรมมาทั้งวันเดี๋ยวเราไปล้างให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไงตามมาครับ อันนี้สังเกตใช้มาหลายรอบแล้วก็คือสบู่น้ำผึ้ง ไม่เละแต่งอได้เดี๋ยวเราดูนะครับ ง่ายๆก็คือล้างหน้าธรรมดา
Mass communication.
ก็คือถู
Now, I want you to remember that when you say mass communication,
โอ้ยเกิดฟองแล้วด้วย
communication one
ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ตามตามกติกาที่อยู่ข้างกล่องก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาที นะครับทาให้ทั่ว โดยเฉพาะส่วนที่มันที่สุดก็คือข้างจมูกหน้าผากแล้วก็เนี่ย สบู่ธรรมดา นะครับรอประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ดูว่าความรู้สึกจะเป็นไงคือพยายามไม่อยากให้เกินกว่านั้นเพราะอย่างที่บอกว่าตัวมะขามป้อมเองก็ดีก็มีความเป็นมีความเป็นเปรี้ยวนิดนึงเหมือนกัน นะครับแล้วนี่ก็คือเหมือนกับเราทาสดลงไปนะครับ ใกล้เคียงล้างหน้าเลย นี่คือสดๆครับเดี๋ยวเข้าไปดูที่ห้องทำงานแสงเดิมบรรยากาศเดิม ไม่มีการตัดต่อทั้งสิ้น นะครับดูว่าออกมาเป็นยังไงบ้าง กับง่ายๆแล้วเดี๋ยวค่อย นี่ครับหลังจากล้างมาผมบอกเลยว่าสดชื่นแล้วก็ คือหน้าไม่ไม่แห้งแล้วก็ยังนุ่มอยู่ยังชุ่มอยู่ นะครับนี่คือคุณสมบัติของสบู่ซึ่งทำจากน้ำผึ้งแล้วก็มะขามป้อม